ค่ะ
สำหรับน้องกชเบลสรันรัตน์ค่ะทุกคนค่ะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่ตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะ
ค่ะ
เพราะว่าสนามต่อไปของน้องกชเบลค่ะ ต้องเป็นตัวแทนสาวงามของประเทศไทยนะคะ ในเวที Miss Grand International สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้โอ้โห ในเรื่องของ skill ภาษาอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
ไปถึงไหนแล้วโอ้มากน้อยขนาดไหนมีเวลาได้ฝึกฝนยังไงบ้างนะคะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะ แฟนๆ ก็เริ่มแอบบ่นคิดถึงน้องกันแล้วนะ เพราะว่าก็เรียกว่าหายหน้าหายตาไปนะคะ จากไลฟ์สดเนาะที่พูดคุยกับ เอฟ ซี
ใช
นะคะทุกคน่ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ยุ่งๆนะ
ค่ะ
มีการเรียกว่าถ่ายหนังแนวสยองขวัญค่ะ เรื่องข้างบ้าน เรื่องนี้ก็แสดงนำร่วมกับพี่อเล็กธีรเดชนะคะ แล้วก็น้องโบกี้ไลออนเออเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังน้องกชเบลกันเลยค่ะ
ดีใจ ที่วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ กลับมาบ้านภูเก็ตอีกแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่า
อืม
เป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกันนะ ที่ได้มาเจอเหล่ารุ่นพี่ตั้งแต่ปี
อืม อ่า
สองพันสิบสอง ค่ะ ก็ มันเหมือนแบบความผูกพันที่เราแบบไม่เคยเจอกันแต่พอมาวันนี้ปุ๊บน้ำตามันก็ก็ซึมออกมาเลยอะเพราะว่าพอรู้ว่าพ่อคิมอาจจะเลิกทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
จริง ๆ หนูก็เพิ่งทราบเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อืม
หลักๆเลยก็เคารพในการตัดสินใจของพ่อ แล้วก็อย่างที่พ่อได้พูดไปอะค่ะ
อืม
ทั้งหมดว่าพ่อทำเต็มที่ในทุกๆปี
อืม
แล้วเบลเชื่อว่าแฟนๆนางงามก็เห็นนะ ว่าทีมภูเก็ตอะ เราทำเต็มที่ในทุกๆปีจริงๆในในในฐานะที่เราได้เป็นเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วครั้งนี้ก็ก็เต็มที่จริง ๆ อย่างเบลอย่างเงี้ยเราเป็นเด็กภูเก็ตนะคะ แล้วเราตัดสินใจมาลงภูเก็ตเนาะจังหวัดนี้
อ่า
ทุกอย่างมันฟ้องหมด แล้วมันก็เป็นแบบหลักฐานชิ้นดีเลยว่าที่ผ่านมาพ่อเรา ตั้งใจทำให้เราสุดความสามารถแล้วก็สุดฝีมือจริงๆ
อืม
โดยไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลย นอกจากเห็นลูกมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ช่วงนี้นะคะจริงๆต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนอยู่ในกองเนี่ยหนูก็ใจจะขาดเหมือนกัน แต่ว่าทางกองเขาก็ขอไว้จริงๆว่าแบบจะขออนุญาตไม่ให้ไลฟ์นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวชุดมันจะหลุดไปอะไรพวกนี้คือเกี่ยวกับสัญญาหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อ่า
แล้วก็ค่อนข้างที่จะถ่ายทำแบบหนักหน่วง ก็มีว่าพี่หมีอยากไลฟ์อีกแล้วอะ
เออเออ
ไม่อยากไลฟ์อะแต่ก็ต้องแบบอัดกั้นไว้พอกะว่าเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยไลฟ์เลิกกองตีสามก็เลยครึ่งเรื่องแล้วค่ะ
อืม
อีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะเบลคิดว่าอาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้พูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าไม่พี่อเล็กซ์น่ารักค่ะก็ก็มีหลากหลายซีนที่เป็นเซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน
เออ เออ
อย่างเช่นซีนนี้มันไม่มีในบท
อืม
แต่ว่าผู้กำกับเขาพอมาดูภาพรวมแล้ว คิดว่าควรเติมซีนซีนนี้เข้าไปให้มันดูกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
อืม อ่า
ให้เข้าถึงแบบคนดูที่อยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วเขาจะได้แบบอิน ใช่ค่ะกชเบลสรันรัตน์มิสแกรนด์ภูเก็ตและมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า และจะคว้ามงมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เออ
คือหลักๆเลยนะ หนูแอบแบบผิดหวังเองนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูบอกแม่ๆไว้ว่า
อืม
หนูว่าจะแบบหลังจากศัลยกรรมจบอะ
อ่า
เรากลับมาแล้ว เราจะลุยกับการเรียนภาษาเต็มที่
อืม
แต่พอเข้าจริงอะเราถ่ายซีรีส์เราถ่ายภาพยนตร์เกือบทุกวัน
อ่า อืม อืม อ่า
แล้วเราจะต้องแบ่งเวลาในการเรียนเพิ่มเข้ามาด้วยเนี่ย มันก็เลยทำให้
อืม
บางทีเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ซะซะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราวางไว้แล้วว่าเราจะเรียนทุกวัน แต่ปรากฏว่า week นึงเราเรียนได้แค่แบบสองวัน
อืม
อย่างเงี้ยพอจะจะเรียนปุ๊บเลิกกองดึกบางทีแบบเบรกแตกอย่างเงี้ยมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็เลยทำให้การเรียนมันไม่ไม่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายสักเท่าไหร่แล้วก็มีหงุดหงิดบ้างเพราะจำไม่ได้
อืม
แต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เนี่ยเราก็
เออ
speak ไปก่อนนะคะ snake snake fish fish แค่เรามั่นใจค่ะ
เออ <laughs>
ก็ฝากแม่แม่กระเทยแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะแฟนๆกชเบลแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ในฐานะที่วันนี้เราเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วนะคะ
อืม อืม
อย่างน้อยวันนี้เราดีกว่าเมื่อวานแน่นอน
อ่า
และก็จะตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะจอยแต่เราจะไม่ประมาท retouch ฉ่ำอยู่นะคะแต่ก็รู้สึกดีใจค่ะ
เออ
เพราะว่าในรูปสวยไว้ก่อนค่ะ
เออ
นะคะแบบเอาไว้แบบให้คู่แข่งประเทศอื่นๆ เห็นแล้วรู้สึกว่า
ว้าว
Thailand
เออ
you หุ่นดีมากหุ่น lean มาก ผิวเนียนกริบ
เออ
นี่ นะคะเดี๋ยวรอดูวันจริงเลย ก็ก็ดีค่ะ รูปนี้มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้เบลเหมือนกันว่า
อ่า
เออต้องดูแลหุ่นนะ แล้วก็ดูแลผิวให้ดีอยู่สม่ำเสมอนะคะ
อืม อ่า
ยังไงเดี๋ยวรอติดตามว่า
อ่า
ทางแกรนมีจริงๆเขาก็มีschedule ของเขาแหละนะคะว่าจะปล่อยชุดราตรีชุดหนุดชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนไหนนะคะเชื่อเชื่อมือค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ประเทศไทยเรามืออาชีพอยู่แล้ว
อืม
professional
อ่า
นะคะทีมงานคุณภาพ
เออ
เราก็มีหลากหลายเนาะจังวงจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ที่ทำงานกับ ทีมมิสแกรนด์นะคะ แล้วก็
อ่า
organize ของเราดูอย่าง production ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงอ่ะ
อืม
หลักๆตรงนี้เบลรู้สึกว่าบ้านเราไม่ค่อยน่าห่วงเลยนะคะ
อืม
จริงๆ อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่จะเข้ามาประกวดในประเทศไทยเนาะอยากให้เขารู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยปลอดภัยมากที่สุด